สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดหนองตำลึงรุ่นแรกปี 2506 เนื้อผงลงรักปิดทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญพ่อเนตรวัดตุ๊กตาปี 2497 เนื้ออัปปาก้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ชู วัดนาคปก ปี 2500 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ พระผงหลวงพ่อขาว วัดถ้ำกองเพลปี 2517 เนื้อดิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อเต็ม วัดนิมมานดี ปี 2498 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ พระนาคปกใบโพเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปี 2513 เนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญสุขโตวัดอ่างทอง หลวงพ่อลุ่งปลุกเสก ปี 2479 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญพระอาจารย์มั่นรุ่น100 ปี วัดเจดีย์หลวง ปี 2514 เนื้อกระไหลทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีรุ่นแรก ปี 2511 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ สมเด็จหลังรูปหลวงปู่ศรีผูกพันธสีมา ปี 2519 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับ เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วย อยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ